แน่ รู้นะว่าดูแลชอบใจ ชอบใจแล้วก็ติดตาม กดกระดิ่ง และทั้งหมดด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วชอบใจนะ
ก็โอเคครับกราบสวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะ และในวันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ WarZ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าแบบอยากแจ้งเตือนที่ผมแบบคลิปลงคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนมันจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนดูนะครับผมโอเค นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ผมมาอยู่คนเดียวนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ยิงให้ทุกคนดูนะ ก็เป็นแนวทางในการเล่นแล้วกันนะครับ แต่ผมว่า spawn มัน เหมือนกันจังเลยนะครับเซิร์ฟที่ผมโปรโมทมานะครับ ช่วงนี้ <laughs> เหมือนเป๊ะเลยนะครับเอ้ยแอดมินป่ะเนี่ย ถ้าเป็นแอดมินผมก็จะได้ยิงนะครับผมเรามาลุ้นกันนะ ตรงนี้เขายังไม่ได้เขียนนะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็คือ map ต่างๆนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเราเป็นแอดมินจริงๆด้วยนะครับ โอ้โหแอดมินนี่ FC ตัวจริงนะเนี่ย ดูนะครับ เขาใส่เซตเดียวกันกับเขาใส่อันนั้นเหมือนกันเลยอ่ะ เขาใช้ skin ผมเลยอ่ะ <laughs> ผมนี่ใช้เป็น skin ที่ทางนั้นเขาแจกอะนะครับ โอเคแอดให้เซตหมื่นผมมานะครับทุกคน ตรงนี้ก็คือเซตต่างๆนะครับโอ้โห เชียร์มันจะมีให้ดูนะครับนี่ แล้วก็ดูได้นะ แล้วก็ดูได้นะครับ นะครับใครครับนี่ก็ The GOT TH นะครับนี่ ตรงนี้เป็นตารางเซตนะครับอ่ะ เรามาดูส่วนของตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับ มันเป็นการซื้อของขายของนะครับทุกคนก็เหมือนกันเนี่ย spawn นะครับ นะ ดีครับโอเคครับผมเดี๋ยว ตอบด้วยกัน มายิง กัน มา ผมต้องยาวๆเหรอเนี่ยโอ้โห มาครับมายิงกันครับทุกคน นะ ก็ ใส่เซตรอแม่มเลยนะครับ เซต50เองนี่หว่า โอเคเอา50ก็50นะครับ เอาออกไปตรงนี้เอาเข้ามา โอเค50ก็ได้ ใครครับนี่ มาโปรโมท ครับ มาทำคลิป มายิงกันมายิงกัน โอเค ผมได้ท้าแอดมินยิงแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปรอใน ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตัดเลยแล้วกัน นะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีคนลงมาแล้วนะครับผมพร้อมใส่แล้ว เขาทำอะไรหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห เล่นน่าเกลียดเกินนะ ดูครับแอดมินน่าเกลียดเกินนะ โอ้โหเอาเซตแบบใหญ่สุดในเซิร์ฟมาเลยอะ เดี๋ยวผมบอกเขาก่อน50ดี เอ้ยโอ้โหแอดมินน่าหี่มากเลยผมบอกเลยนะครับ ไม่อยากโปรโมทแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหไม่ฟังกันเลย นะผมไม่ชอบนะครับเซิร์ฟที่จ้างผมมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ เล่นให้มันเท่าเทียมกันครับผม แย่แย่แย่นะครับยิงผมดินั่นไง โอ้ นะครับ ใช่แอดมินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แย่มากเลยนะครับผม แล้วผมจะได้โปรโมทไหมเนี่ย ดูครับไอเขาเอาไอเซตเนี่ยไปตบผมนะครับเนี่ย นี่ครับ150เขาไปตบผมซึ่งผมเล่นแค่เซต50เองนะครับ ทุกคนก็คิดดูนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอเซิร์ฟแบบนี้นะครับผม นะครับ จ้างผมมาแล้วทำแบบนี้นะครับผม ผมจะทำคลิปดีไหมเนี่ย ยิงผมดิ เอายิง นะครับนี่ครับดูครับผม โอ้โห แล้วแอดมินนะ <laughs> ไม่รู้จักด้วยว่าผมคือใครแบบเป็นคนจ้างผมมานะครับ ตัวละครในเกมผมอะเอาแล้ว map bug ด้วย โอ้โหโอเคสวยงาม ได้แล้วเดี๋ยวผมลองขอเซตดิ แอด ขอ150จะทำคลิป ช่อง the GOTTH เผื่อเขาจะรู้นะครับ แอดมินยิงมั้ยเนี่ย ทำไมไม่สื่อสารกันเลยอ่ะ <laughs> เจ้าของเซิร์ฟบอกให้ผมมาโปรโมทนะครับ ซึ่งอันนี้แอดมินเขาไม่รู้เรื่องนะครับว่าผมเป็นใคร รอนะครับแต่ผม stop ก่อนแล้วกันนะครับเจรจาก่อน <laughs> โอ้โหเหนื่อยมากเลย ต้องมาเจรจาอีกนะครับ โอเคนะครับ ผมขอคืนคำพูดนะครับไอ้คนนั้นแม่งไม่ใช่แอดมินนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเติมนะแบบแม่งไม่รู้เรื่องนะครับว่าผมมาโปรโมทแม่งยิงผมเลย นะตอนนี้ผมก็ได้เสร็จแล้วนะครับแอดมินก็ซับของผมไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ขอบคุณแอดมินด้วยนะครับผม ซึ่งที่ผมพูดไปนะครับมันไม่ใช่แอดมินผมเข้าใจผิดนะครับขอแก้ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมใส่เซตตบไปเลย ตบกูใช่ไหมฮัลโหล เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ นี่นะครับไอ้กล่องสุ่มผมไม่สุ่มแล้วกันนะครับผมไปยิงให้แม่งเลยผมแค้นแม่งมากนะครับ เดี๋ยวมึงโดนกูแน่นะครับ ประมาณนั้นเอาเซิร์ฟดับแล้ววะ เฮ้ย นะครับอยู่ดีเซิร์ฟก็ปิดนะครับ หรือเปล่า อ๋อเซิร์ฟมัน ping ครับผมปล่อยมัน นะครับเปิดสีไม้ก็อย่างนี้แหละครับทำใจหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนยิงด้วยกันนะครับ โอเคครับทุกคนผมได้เข้ามา map แล้วนะครับ ซึ่งแอดมินได้ให้ของผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นะ ให้คนนั้นไม่ใช่แอดมินนะครับถ้ามันลงมาอีกผมจะใส่มันให้เต็มเหนียวนะครับด้วยความแค้นที่เก็บไว้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์บอกก่อน เลโก้ มาหน่อยมาหน่อย เซิร์ฟนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ lag นะครับผมไม่รู้นะว่าเขาเปิดแบบไหนนะครับ ก็มันค่อนข้างช้ามากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเขาคงน่าจะแก้นะครับนะ รอเข้ามานะครับ ถ้านั่นมานะผมจะใส่เต็มข้อเลยนะครับรอเต็มแข้งเลยนะ แม่งผมไม่มีผมเซ็ตกากกับแม่งยิงผมเอายิงผมเอานะครับ นี่ปืนไหนโหดกว่าโอเคปืนนี้ ยิงโชน โอ้จับว่าได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวผม ไม่มีคนมาเอ้ยมาแล้วหนึ่งคน นะครับมาแล้วหนึ่งคน โอเคเดี๋ยวไปยิงกันเลยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ แป๊บนึงนะ ปืนอะไรยิงผมวะเนี่ย3 เม็ดร่วงแล้วมั้งอะ แล้วดูแอดมิน เฮ้ยเฮ้ย เขายิงผมได้ไงวะ ผมยิงเลยนะ เจ็บไปดิ แอดมินใช่ไหมเราอะ แล้วทำไมเขายิงผมแรงจังวะ แล้วผมยิงเขาไม่เข้าเลย โอ้ผมออกแม่งเลยดีไหมเนี่ย โอ้โหเขาเปิดก๊อตนะครับทุกคน นะครับแอดมิน เล่นดีๆไม่เป็นเหรอครับแอดมินเซิร์ฟนี้นะครับ ขอด่าหน่อยทำไม หมอปลาเข้าสิงนะครับตอนนี้ <laughs> ไอชิปเป่ง ดูเอานะครับ ความน่าเกลียดของแอดมินนะครับ ซึ่งยิงผมสู้ผมไม่ได้นะครับเขาลงไปปุ๊บแล้วเขายืนนิ่งใช่ไหมแล้วจังหวะยืนนิ่ง เขาเปิด God ครับผมนั่นแหละประเด็นนะครับ นะ โอ้โห คือแบบอย่างดีๆไม่เป็นใช่ไหมครับแอดมินเซิร์ฟเวอร์นี้ ผมจะถอนคำพูดดีไหมเนี่ย โอ้โถเอ้ย นะครับ ของผมหายเลยเนี่ย ไม่ได้ยิงอะไรเลยเซิร์ฟเวอร์เนี้ยนะครับ แอดมินก็มาเปิด God ใส่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แอดมินเกียร์นี่นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ โอ้โหชอบชอบชอบสายเกียร์นี่ โอ้โห ผมนี่อย่างชอบแอดมินเลยนะครับผม พะโถปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปแบบโกโก้ ชาร์ปโอ้โห ผมนี่อย่างชอบแอดมินเลย เกรียนได้ใจจริงๆ ถ้าผมเจอมันในเซิร์ฟผมนะ ผมจะแกล้งแม่งให้หนักเลยนะครับผม <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ที่พูดไปด่าไปเป็นการแสดงทั้งหมดนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับผม ก็บ๊ายบายครับทุกคน เอาฮัลโหล ทำไมกูกดบันทึกไม่ได้เนี่ย